ไม่เอา Fiona เหมือนเดิม
ไม่เอาฟิวนะ
เพชรเอาอะไรครับ
คาตานะ
คาตานะอีกแล้ว
อัดวิดีโออีกแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เหรอ
2,500เป็นมีตังค์2,500แม่
มี2,700ทำไมครับ
ยังได้ตังค์เยอะกว่าแม่
ก็เล่นอีกเดี๋ยวก็ได้
เป็นอะไรอ่ะ
อย่างงองู
น้องอ่านว่าน้องน้ำเพชร แล้วก็
ไหนน้องน้ำเพชรไม่มา
นี่คือน้องน้ำเพชร
ไม่ใช่
นี่คือปิ่นโต ปิ่นโต แม่กับลูกนะแม่ไม่เริ่ม
ไปเลย
เริ่มแล้ว
อุ้ยด่านนี้แม่ไม่เคยเข้าด่านนี้เลย
ไม่เคยเข้าแล้ว
จริงเหรอ
มีแต่ศพผีแม่ทุกคนนี่ศพ ดูก่อน
อุ๊ยน่ากลัวจัง
I'm just stuck to you. That one almost hurt.
โอ้แม่โดนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
That one almost hurt. That one almost hurt.
That left me wanting.
Tornado!
That left me wanting.
Stop it!
ไม่ด่านอะไรเนี่ย
ดันดันพื้นที่
หลุมศพป่ะ
Stop it!
แม่นู่นเลย แม่ดันที
Tornado!
That left me wanting.
Slice and dice.
โอ้โหแม่ เป็นไงบ้างนี่เจ็บไหม
I'm just stuck to you.
That left me wanting.
Tornado!
โอ้
Tornado!
แม่หลบได้ด้วยเหรอ
That one almost hurt.
โอ้
Tornado!
จ้า
อย่ามาโดน
That one almost hurt.
โดนแกต้องโดน
โอ้ยเกือบไป
You seem pretty weak to me.
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ทำแม่พุ่งไปไกลเลย
โอ้ยแม่ตายอีกแล้วไหนอยู่ไหน
เดินได้ด้วยแม่
Tornado!
อย่าเผลออย่าได้เผลอ อย่าได้เผลอ ไปไหนลูก
Tornado!
โอ้ย
ครับ
That one almost hurt.
ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยเกือบไปแม่เกือบตกเมื่อกี้
โอ้
Tornado!
แม่หลบได้ด้วยเหรอ อ๋อ จะตก
ไหน
You seem pretty weak to me.
โอ้ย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 
โอ้
เก่งอ่ะเก่ง
Let me wind it.
โอ้
โอ้ไม่หลบได้
Wipe you later.
โอ้แม่ โอ้ย
Just it!
Let me wind it.
แม่มาใกล้ๆแพทสิ
จะทำอะไรแม่อีกอะ
อะไร
Tornado!
นั่นไง มาแล้ว
โอ้ยอยู่นู่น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 
That one almost hurt.
โอ้ อยากโดนเหรอ ปังไปเลย
แม่ตกอีกแล้ว
ไม่มีใครเป็นใจแล้ว
That left me wanting.
แม่แม่แม่หยุดก่อน แม่มาเดินแม่แม่ดูอยากดูท่าเดินของแม่อยากท่าเดินของเขา
อืม
ท่าเดินตรงไหนเราแม่ ก็บอกท่า
อย่าได้เผลออย่าได้เผลอ
ก็บอกว่าท่าเดินเดินไปดิ
You seem pretty weak to me.
ก็บอกว่าท่าเดิน
เหมือนกันเลย
Seem pretty weak to me.
อยากตายอีกใช่ไหม อยากแล้ว
โอ๊ย
เอา
ไม่รอด ไอ้ <laughs> นิดเดียว เกือบรอดแล้ว
แม่ไม่กดอะไรนั้นเหรอ
เฮ้ย
Breeze that blows.
ปวดอะไรลูก
ก็ที่เป็นท่าเนี้ย ไม่กดรอมันจะเร็วขึ้น
ถ้า โอ้ย